เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะฮะลูกค้านะ เป็นรุ่น Stallion SM หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมนะ คันนี้แบบว่ามีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ทรงเท่ๆ สวยๆ ทรงจิ๊กโก๋เลยนะฮะ ชุดสีตัวรถนะครับลูกค้านะ เป็นสีเทาตัดด้วยสีเหลืองนะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี เป็นระบบคาบูนะฮะลูกค้ามีระบบสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะครับผม ท่อเดิมๆเลยฮะมีอ่าแฮนด์สูงมาให้แล้วนะครับผมนะแฮนด์ทรงสูงนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีอากาศไฟหน้ามาให้นะฮะใช้งานได้จริงนะแข็งแรงเลยนะแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะครับผมดอกยางหน้าหลังยังมีมาให้แบบเต็มๆอยู่เลยครับลูกค้าล้อเป็นล้อซี่ลวดทั้งหน้าและหลังเลยเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเพียงเท่านั้นนะครับผมนะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้านะระบบไฟพร้อมขับขี่เลยติดครบเลยนะฮะระบบไฟนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับผมนะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมท่อเงียบๆเลยนะฮะอ่าเสียงท่อก็จะประมาณนี้เลยนะฮะหากใครสนใจรถสวยๆรถคลาสสิกเจ้าคันนี้นะฮะมาจับมาจองก็ได้นะฮะเพราะรุ่นนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ